ครับสวัสดีครับวันนี้มาดู Toyota ไอ Honda City นะครับจากลำลูกกาคลอง2นะครับ สั่นหนักเลยนะครับเหมือนจะดับ เคยดับไหมครับ ยังไม่เคยดับ โอเคครับเดี๋ยวไปฟังเสียงท่อกันนะครับ ก็ท่อกระพือตลอดนะครับอาจจะมีเรื่องหัวฉีดเสียนะครับเดี๋ยวลองถอดหัวฉีดออกล้างกันดูก่อนนะครับ ครับสวัสดีครับวันนี้มาล้างหัวฉีดนะครับ Honda City จากลำลูกกานะครับคันนี้ มากับการรอบเดินเบาสั่นตลอดนะครับ เสียงท่อดังปัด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 เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราเริ่มล้างน้ำที่หนึ่งกันนะครับ จากที่ดูนะครับก็มีหนึ่งหัวรั่วนะครับ ลูกค้าครับมาดูหน่อยครับมีหนึ่งหัวรั่วนะครับ แล้วก็มีหัวหนึ่ง มี เสียอยู่สองหัวนะครับ มีหัวหนึ่งนะครับหยด ไม่ได้เป็นตลอดกับหัวนี้รั่วก็คือต้องเปลี่ยนนะครับสองหัว
ตันหนึ่ง ตันหนึ่งรั่วหนึ่ง
เดี๋ยวเราเปลี่ยนหัวก่อนนะครับ ครับตอนนี้ทำการเปลี่ยนหัวฉีดไปแล้วนะครับที่ว่ามีปัญหารั่วเริ่มล้างน้ำที่หนึ่งล้างน้ำที่หนึ่งใหม่นะครับ อันนี้ก็แก้ไขแล้วนะครับหัวที่มีปัญหารั่วซึม ก็เดี๋ยวเราจะล้างกัน2ครั้งนะครับครั้งละ150เป็น300ครั้งนะครับ ด้วยระบบฟลัชชิ่ง ก็เดี๋ยวรอดูการทีตอน น้ำที่2นะครับ ครับตอนนี้เป็นการล้างน้ำที่2ครับแต่เริ่มล้างน้ำที่2นะครับ
คืออย่างเงี้ย ที่จะเอามาให้แต่ว่า
ก็ตอนนี้โอเคแล้วนะครับสะอาดแล้ว
พี่ต้องเปลี่ยนของแก๊สอย่างเดียวแล้ว
ก็เดี๋ยวเราจะล้างกันไปก่อนนะครับ2ครั้งครั้ง150เป็น300ครั้งนะครับ ด้วยระบบฟลัชชิ่งนะครับ เดี๋ยวให้ดูสภาพน้ำที่1นะครับหลังจากล้าง นี่เป็นน้ำที่1นะครับหลังจากล้าง ดำมากนะครับเศษตะกอนใหญ่ๆเต็มเลย ก็เดี๋ยวรอดูการทีตอนประกอบกับนะครับ ครับสวัสดีครับตัวนี้มา test คอยนะครับ Honda City จาก ลำลูกกาคลอง2นะครับ เริ่ม test คอยนะครับ ไฟสูงนะครับตัวที่1ไฟสูงก็ดูโอเคนะครับรอบการทำงานใช้ได้ test รั่วนะครับ test ไฟสูงนะครับไฟ test รั่วนะครับตัวที่1
การวัด
โอเคนะครับไม่มีรั่ว
เดี๋ยวผมเอา ท่อถือหัวเทียนออกไปแล้วเปล่าวะ
ตัวที่หนึ่งไม่รั่วนะครับ
เออ
ตัวที่สองนะครับ
อยู่ไหนนะอยู่ไหนนะ
ไฟสูงนะครับ 30,000 โวลต์ เริ่มเทรนนะครับ ไฟสูงตัวที่สองก็โอเคนะครับรอบการทำงานครบนะครับ ไม่มีปัญหา เทสรั่วนะครับตัวที่สอง
ถามว่าใช้ได้ไหม
ตัวที่สองก็โอเคนะครับใช้งานได้ ไม่มีรั่วนะครับ ตัวที่สามนะครับ ไฟสูง 30,000 โวลต์นะครับ ไฟสูงนะครับ 30,000 โวลต์
พี่มุกอยู่ไหนพี่ครับขอเข้าห้องน้ำหน่อย
ไฟสูงก็โอเคนะครับทำงานได้ ไม่มีร่อนไหนขาดนะครับ เทสรั่วนะครับตัวที่สาม ตัวที่สามก็โอเคนะครับไม่มีรั่วออกมา ตัวที่สี่นะครับตัวสุดท้าย ไฟสูงนะครับตัวสุดท้าย ไฟสูงก็โอเคนะครับทำงานได้ ไม่มีรอบไหนขาดไปนะครับ เทสรั่วนะครับตัวสุดท้าย มีรั่วหนึ่งตัวนะครับ ลูกค้ามาดูหน่อย ก็สรุปแล้วมีคอยรั่วหนึ่งตัวนะครับ ครับสวัสดีครับตอนนี้ทำการแก้ไขเรียบร้อยนะครับลองมาแล้วคันนี้มีหัวรั่ว2หัวนะครับ เริ่มทำการเทสรั่วนะครับ โอเค ไม่มีรั่วนะครับ เดี๋ยวเราประกอบฝาหน้าเสร็จแล้วออกไป test รถกันนะครับ ครับ สวัสดีครับ วันนี้มา test รถนะครับ Honda City จากลำลูกกาคลอง2นะครับ คันนี้ลูกค้ามากับอาการอะไรครับ
อ๋อวันนี้มีอาการก็คือจะเป็นคอยหนึ่งคอยหนึ่งอัน แล้วก็หัวฉีดสองหัวหนึ่งหัวมีอาการรั่วอีกหนึ่งหัวมีอาการอุดตันฮะทางนี้น้องทาง ช่างเอนกได้จัดการเรียบร้อยสภาพกลับมาใช้งานได้ปกติครับ เป็นขับเหมือนใช้น้ำมันเลยครับ
เหยียบติดเท้าอะไรปกติเลยใช่ไหมครับ
ครับผม สั่งได้เลย เหมือนตอนใช้น้ำมัน
เหยียบเร่งทางตรงเป็นไงบ้างครับ
อ๋อตอบสนองดีมากครับ
เทียบกับก่อนหน้านี้ไม่ได้เลยใช่ไหม
โอ้ไม่น่าเชื่อ
เหยียบเหมือนขับน้ำมันปกติเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อ
ตอบสนองการขับขี่ได้ ตามความเร็วเท้าเลยครับ วางไปเท่าไหร่ก็มา เหมือนน้ำมัน
โอเคครับ ก็ ลูกค้าโอเคการทำงานไหมครับ
เยี่ยมเลยครับ
โอเคครับ